มาพี่น้อง กินข้าวแซ่บนำกัน ข้าวเหนียวอัญชันพี่น้อง มาใส่ดอกอัญชัน แปะซะไก่พี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดแปะซะไก่ แต่ว่าสิหมดแล้วล่ะ ตั้งมื้อเช้านี้ ผมเลยมาทอดไข่กิน ตื่ม ได้หยังกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยาก ไม่ออก มันมาแล้ว ได้หยังมาเบิ่งกันนะเฒ่า หนีเที่ยวแล้วซุมื้อ ไปบ่บอกที่พี่น้อง ย่านแต่ผมไปนำ ย่านไปพ้อผู้บ่าวไว้ใดบ่ เมื่อบาทเนี่ย
700
พี่น้อง โล 700 ถืกหรือแพง คอมเมนต์มาเบิ่ง ปลาหมึก ส่ำนี้เนาะพี่น้อง กินข้าวกัน มาแล้ว